เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะลูกค้า เป็นรุ่น STALLION SM 250 นะครับผมนะ คันนี้รถสวยๆ เดิมๆเลยนะฮะลูกค้านะ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะ ชุดสีตัวรถแล้วก็ฝาข้างนะครับลูกค้าเป็นสีดำเงาสวยๆ กริบๆแบบนี้เลยนะฮะ มาพร้อมกับนี่เลยนะฮะ Stallion ลายสวยๆแบบนี้เลยนะฮะทั้งคู่เลยนะฮะเครื่องยนต์ 250 cc ครับลูกค้าเป็นระบบคาบูนะ ตัวนี้เป็นคาบูแต่งนะ เป็นคาบูเอ็นโปนะฮะ ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะครับผมนะ มีกระจกแต่งมาให้ครับลูกค้านะนี่ฝั่งนี้เลยนะฮะ แล้วก็แฮนด์แต่งมาให้นะครับผมนะ ผมบอกตำหนิตรงนี้ก่อนนะฮะ ไฟหน้านะฮะเหลืองนะครับผมนะหมองนะครับผมแต่ว่าสว่างยังไงก็สว่างเหมือนเดิมนะฮะลูกค้ายางเป็นยางลายแท็กเกอร์นะครับผมมาเป็นระบบดิสหน้าคู่นะฮะล้อหน้าหลังเป็นซี่ลวดนะครับลูกค้าเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์หน่อย เจ้าคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะเลยนะครับลูกค้านะ เลขไมล์อยู่ที่ 11,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับผม สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมเครื่องเดินเบาๆเลยนะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับท้ายได้มาเป็นท้ายเดิม ระบบไฟติดครบครับผมทางร้านตรวจเช็ค service ให้เรียบร้อยแล้วนะรถพร้อมขับขี่เลยฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม หากใครสนใจรถคลาสสิกสวยๆเท่ๆแบบนี้รีบมาจับมาจองนะ 250 คันนี้มีคันเดียวนะครับผมเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ